ตกมาทุ่มหนึ่งใครมานี่ไง ไม่กลับมาแล้วเนี่ย ไม่กล้ามาเลยเหรอ โอ้โหผมมีเสื้อคลุมปะ
ไม่มีครับ พี่ไม่ได้บอกนี่ว่าจะมาถ่ายอะไร ถ่าย react ก็เลยแต่งมาชิว
เดี๋ยวมันหนาวไงแอร์มันหนาว
ๆแล้ววันนี้มีใครบ้างอ่ะ
ทุกคนตอนแรก
พี่ป๋ออ่ะ พี่ป๋ออ่ะ อุ้ย อันนี้คือสิวปะ สวัสดีครับทุกคน ผมวาร์ปปะวาร์ปวืบวืบวืบเลย สวัสดีครับ กินอะไรยัง กินแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ กินไรกินไรกินไปเรื่อย ยังไม่ได้กินเลยเลย สวัสดีครับซินเจ้า ไม่เจอกันนานเลยนะครับเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ครับ ขับรถนั่งรถกลับบ้านกันหรือเปล่า เฮ้ย ขอบคุณครับพี่ก็ อุ้ยพี่มิก สวัสดีครับ พี่มิก คิดถึงเลย เออ เออ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะออกเพลงแดนซ์มาอีกครับ โอ้โห มีแต่เพลงรัก รัก รักหัวใจหลาย Have you eaten? ยังไม่ได้กินเลยเลยอ่ะ อ่ะ หัวมันมาก นั่งวินมาโห แม่ง โอ้โห แม่ง นั่งวินมา ฟิลิปปินส์อ่ะ โอ้เราฟิลิปปินส์ Ti amo คนดูผมนี่ค่อนข้างแบบหลากหลายมากเลยนะ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย มาจากไหนกันเยอะ บราซิลด้วยโอ้โห เช็คอินอ่ะ โคตร worldwide อ่ะ เป็นไลฟ์โคตร worldwide ครับ ผมว่าใส่นี้ว่ะแหละโอเคว่ะ
พี่ปูบอกว่าอยากให้
เนี่ยมาแล้วเขามาแล้ว
เป็นอมรมาแล้ว
What are you eating ไม่ได้ eat อะไรครับ
ห้องนู้นจะเอาใช่ปะอ่ะพี่พี่นั่งรอ
อุ้ยแล้วทำไมทำหน้าทำตามมาซะหล่อเลยอะ
ผมอยู่แต่เช้าแล้ววันเนี้ย
หรอทำอะไรอ่ะ
เอ้ย ผมไลฟ์ด้วยได้ไหม
ทำอะไรกันครับ
กดไลค์ด้วยได้ไหม
กดไลฟ์ด้วยเลยอ่ะอุ้ยทำไมมันใส่หมวกได้สามคนเลย
สวัสดีครับ
เขาเขามีคนเดียวที่เขาไม่ได้อยากเข้ากล้อง
อ๋อไม่อยากเข้า
เฮ้ยเป็นไงบ้างสนุกไหม
เหนื่อย
เหนื่อยดูดูทรงดูทรงรู้เรื่องเลย
ตาผมบวมเลยอะ
กูชอบว่ะนี่หยิบไปเลยหยิบไปเลยเฮ้ยไลฟ์เล่นดีกว่าแป๊บนึง
อะไรเนี่ย
ผมขออนุญาตเข้าห้อง
ไปไหน
เข้าห้องก่อน
ไปเข้าห้องไหน
ห้องน้
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องทำงานแล้วคุณมาคุณก็ต้องทำงานแล้ว
แป๊บนึงดิ
เข้าห้องอะไร
ห้องน้ำดิ
เฮ้ยคลิปเล่นบาสเท่มากเลยหยิบกล้ามใหญ่มาก
แล้วแม่งชุดสามคะแนนโคตรเท่เลย
ก็โอ้ยก็เล่นห้าชั่วโมงอะลงตัดมาลงได้สองคลิป
เออคลิปบาส
เฮ้ยอะไรเฮ้ยลืมเลย
จริงไหมเนี่ย
จริง
มึงจริงลืมจริงไหมเนี่ย
ลืมจริง
เฮ้ย
ไม่พูดตรงนี้
จริงมือถือเขาตั้งได้มือถือตั้งไม่ได้หรอตั้งได้ตรงนี้ดีกว่า
ขอบคุณครับ
มีไฟเนี่ย
ทำไมคนเยอะจังเลยวันนี้เขามาทำอะไรกันเยอะแยะ
เขาจะถ่ายแล้วก็พวกเราวันนี้มัน
แล้วทำไมไม่เอาไฟ
โอโมโอโมโอโมไม่ยกมือ ยิ้มหน่อย
เขาจะถ่ายตรงนี้มันไม่ใหญ่
เขาไฟวงเมื่อกี้
บังสวัสดีครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่ามายุ่งนะอยู่เฉยอย่ามายุ่ง
ในของฝากจากบางแสน
เออลุงนี้มานั่งไลฟ์ดีกว่าว่ะ
ตัวเองก็ว่างไม่ได้ทำอะไร ไปซื้อเองขับรถไปซื้อเอง
ว่างอะไรล่ะ
ฮะ อะไรนะเพิ่งมาเมื่อกี้พี่ แล้วไม่คนดูเยอะจัง English for international please. Oh, I cannot speak English อะ Kidding นะ My parents are all my G ออฟโรดสวยมาก
พี่ต้องแบบคุณปะ
หน้าชัดหลังเบลอ นี่ทำอะไรกันดูดูตอนสุดท้ายหรือยังครับ มูแกลคืออะไรต้าอูอาลามามารามามา I learn พี่ผมไปเรียนร้องเพลงมาใหม่ด้วยรู้ป่ะ
เรียนทำไมอะเรียนเก่งแล้ว
I I learn new singing singing skill มา ผมไปเรียน singing skill ใหม่มา <coughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้ What's What's that ชอบคู่นี้สุดๆ ขอบคุณครับ
เอออีนุ่นมึง
หล่อแท้พ่อ แน่นอน เออทำไมกล้องมันถึงดีขนาดนี้ใช้ฟิลเตอร์เหรอ
เรื่องงานกันยาก เรื่องงานกันยาก
ผมยาวแล้วเนี่ย
เรื่องงานกันหรือยัง
ผมมันยาวแล้ว
หน้าเหมือนเดิมแล้ว หน้าเหมือนต้าอู่เลย
เอาไหมครับ
อะไรอินอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เอาด้วยดิ
เฮ้ย เอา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 
นี่ถ่ายผมอยู่อ่ะ
เปล่าถ่ายต่อต่อเล่นต่อต่อ
เอาปะเอาเลย
เอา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 
โอ้โห น้ำใจให้เม็ดเดียว
เอา
น้ำใจให้เม็ดเดียวอ่ะ
เอากี่เมตรวะ
เฮ้ยมันเจ้าอีกนะ
หมดแล้ว อยู่ข้าวไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย
เอาสองจริงปะเนี่ย กูถามจริง
จริงมันกินมันกินเล่นกินแบบ
กูถามจริง
พี่โอ๋ชอบกินแบบนี้
เฮ้ย กูเหลือน้อยแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
ตัดผมตัดผมยังไงดี ตัดผมยังไงดี ตัดผมทรงอะไรดี
ทรงโมฮอคอยากเห็นพี่อู๋ทรงโมฮอค
เนี่ยชอบพูดจาไม่ดีกับผมเนี่ยรถเป็นอย่างเงี้ยต้องพูดเตือนพูดพูด
เอ้า เอ้าก็ตัดทรงโมฮอคไงทำแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นอย่างเงี้ยเท่เนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยขอบคุณหอยครับ
เฮ้ยทำไมผมยาวจังอ่ะทำไมผมยาวไวจัง
เอาไว้มัดใจตัวเอง เอาไว้มัดใจตัวเอง
เหมือนไอเนี้ยเหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะ
เจ้าอิน
ผมยาวแล้ว
จริงผมยาวมาก
เป็นเดือนแล้วไง อยู่มาเป็นเดือนแล้ว โอ้โห คนดูอย่างเยอะ เจ็ดพัน
เพราะว่าผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไป final ครับ
ทำไมอ่ะ
คิวละครถ่ายเลยไม่ได้ไปอยู่
วายอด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 
ไม่ฝากไม่รับฝาก
ฝากบอกด้วยได้ไหม
ไม่ฝากอยู่แล้ว
ขอบคุณครับน้อง
ต้องไปเองเจอ
ร้องไห้แล้วนะ
เจอกันที่นั่นแหละ
เจอกันที่นั่นแหละเนาะ จีบกันเก่งมาก จะไม่ได้ทำอะไรกันเลย เข้ามาดูกันเลย
อินอินปูอูทำคอนเทนต์เร็ว
ไม่ว่าง ทำคอนเทนต์อยู่
ว่างได้ไหม
อุ้ยพี่สวัสดีครับ
ได้
กลับมาแล้วเหรอ
ไลฟ์อยู่
อะไร
ได้สวัสดีครับ
เนี่ยเขามาแล้ว เนี่ยไลฟ์อยู่ คนดูตั้งแปดพัน
ไป
ทุกคนครับฝากดูซีรีส์ด้วยนะครับ The Wicked Game
โอ้โอมีนกโอ้โอ
โอ้โห อันนี้ปลอมกว่าอีกอะ
เฮ้ยเอาออกปะล่ะเอาออกปะล่ะมาเด็
ไม่เอาพี่แต่งหน้ามาหล่อไม่ได้ถ่ายมา
ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งอะไรเลย
เฮ้ยทำไมหล่อจังเลยไม่ได้แต่งมาหล่อเนี่ย
ไม่ได้แต่งอะไรเลยเราเอาไงเรา
ทำไมหน้าพี่ตียังเลยผมไม่ชอบคนตีอะ
เดี๋ยว โอ้ไอไทยแท้
ผมไทยผมหน้าผมฝรั่งพี่ดูหน้าผมดิ หน้าผมเหมือน
แหม น้องวิลเลียมมะเนี่ยต้องเรียกน้องวิลเลียม
หน้าผม หน้าผมเหลือฝรั่ง
พี่ปูพี่อู
ครับ
พูดผมโดนใช้งานอยู่
เออโดนใช้งานแล้วทุกคน
นี่ไงเดี๋ยวเรา มาทุกคนเดี๋ยวผมจะ ผมจะทำให้ทุกคนดูว่าเราถ่าย TikTok เราถ่ายกันยังไงนี่คือคือทีมงานเบื้องหลังเป็นร้อยคนเลยนะครับ
พี่เดชทำอะไร
เดี๋ยวเราจะถ่าย TikTok เหนียวง่าวกันนะครับอย่าเพิ่งเอาไปลงนะฮะ
ไม่ TikTok อยู่
ไลฟ์
อยู่
ไลฟ์ปวดอยู่ได้
อุ้ยดูดีหน้าดีมากอ่ะ
มันต้องทำอะไรอะครับเล่นอะไร
อุ้ยโอ้โหดีเลย
ไม่ไม่บอก ให้ทำเลย
ลูกดันเนี่ยลูกดัน
ทำเป็นไหมล่ะ
ไม่ต้องทำถูก
อันนี้ลูกทิ้ง
คอนเทนต์ระทึกขวัญ
อ่ะ
เฮ้ยโห
นี่ไง
ไลฟ์สดได้
ไลฟ์สดได้ทำไม ก็เป็นเบื้องหลังไง พี่คนดูตั้งแปดพันพี่จะทิ้งเหรอ พี่หาจากไหนได้คนดู The Wicked Game สดยังไม่ดูเท่าแปดพันเลยนะ
เออเออไม่เป็นไรก็ไม่ต้องดู ไม่เอาไม่เอาเอาถ่ายงาน
นี่ไงแต่งตัวมาเหมือนพี่
วางกระเป๋าวางกระเป๋า
เท้าผม
คือเราแก๊งบอดี้การ์ดเหรอ
เฮ้ยแล้วจะไลฟ์ไหมนี่หรอ
เล่นมาบังขนาดนี้มันตัวสูงอะ
นี่คือทำอะไร
แต่งมาสิ
อ่าเขาคนนี้คนคนนี้นะครับเขาบังคับให้ปิดไลฟ์ทุกคนไปก่อนนะ คนนี้แหละ ยิ่งเป็นประเด็นอยู่